สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชม ผมอินเดียแดงชาแนลครับ วันนี้ผมจะนำหนังสือมาให้ท่านดูสักเล่มหนึ่งนะฮะ ชื่อว่าน้ำทิพย์ วี ไอ พี นะครับ ผมเป็นคนที่ชอบดูหนังสือครับ ดูมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับนะฮะดูมาเป็นสิบสิบปี หลายๆท่านก็คงสงสัยว่าผมเอาตัวเลขมาจากไหนครับ ผมก็เอามาจากหนังสือนี่แหละนะฮะ เอามาจากหนังสือที่ผมดูแล้วผมพอจะไว้ใจได้ว่า เออ ตัวเลข อืม พอใช้ได้นะฮะ เริ่มเลยครับ เริ่มเลย เวลามีน้อยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ผมก็จะนำหน้าแรกของเขานะฮะ นี่ฮะ แล้วก็หน้าสุดท้ายว่าตัวไหนมันชนกันนะฮะ ผมก็จะเอาไปลงให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า อ่า เด่นสองตัวมาหน่วยสิบบนล่างอะไรประเภทเนี้ย นี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ นี่ นี่หน้าสุดท้าย อันนี้หน้าแรกนะครับ นะฮะ นี่ครับ นี่ฮะ เขาชนกันที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด ห้าสอง สองเจ็ด สี่เจ็ด สี่ห้า นะครับ นะฮะ ชนกันนี้ ตัวเลขออกมานะฮะ ด้านบนนะฮะ ออกแปดห้าสอง นี่ฮะ มันตรงกับตัวนี้นะฮะ ถึงว่าจะกลับ แต่มาดูตรงนี้ไม่กลับนะฮะ นะฮะ ต้องกลับไปกลับมาด้วยนะฮะ นะฮะ นี่นะ และตรงหน้าปกนะฮะ ด้านล่างเขาก็จะเข้าห้าศูนย์ด้วยนะฮะ นะฮะ ส่วนตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มี แต่จะมีทั้งล่างทั้งบน ขอให้ทนแล้วมาสักตัวเดียวก็พอใจแล้ว แต่มันก็แค่หกชุดเท่านั้นเองนะฮะ ดูต่อไปเลยนะฮะ งวดต่อไปเลย งวดต่อไปนะครับ นะฮะ ดังงวดนี้นะฮะ แบบนี้ หน้าสุดท้าย อันนี้หน้าแรกนะฮะ หน้าแรก หน้าแรก ธรรมดาผมก็อยากจะเขียนตรงนี้ แต่ทีนี้ว่าเนื้อที่มันไม่มีตรงนี้มันว่างพอดี เลขก็เลยจะมาทางฝั่งนี้ทั้งหมดนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ หกห้า หกเจ็ด สองสี่ สองศูนย์ สามสี่ สามศูนย์ นะฮะ ตัวเลขออกมาที่แปด หกห้า หกสาม นะฮะ มาดูหน้าแรก หน้าแรกฮะ ฮะ โดนทั้งบน นะครับ แล้วก็โดนทั้งล่างนะฮะ ส่วนหน้านี้นะครับ หน้าสุดท้าย หน้าสุดท้าย ฮะ เข้าที่บนอย่างเดียว นี่ฮะ นี่ฮะ ที่ผมลงไปให้เพื่อนๆดูนะฮะ อ่ะ งวด งวดต่อไปเลยนะครับ งวดต่อไปนะครับ อ่ะ อันนี้คือหน้าแรก อันนี้คือหน้าหลังนะฮะ คือหน้าหลังนะฮะ อันนี้ผมก็เลยลืมเขียนว่าเขาชนกันอะไรนะฮะ แต่มาดูตรงนี้ได้นะฮะ เขาชนกันที่ สองเจ็ด สองหนึ่ง สามห้า สามแปด หกห้า หกแปด นะฮะนี่ฮะตัวเลขออกมาที่สามห้าหก นะครับ นี่ สามหนึ่งนี่เป็นหน้าแรกนะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเห็นไหมครับนะฮะแต่ว่าไม่ชนกับ หน้าสุดท้ายนะฮะหน้าแรกจะมีความรู้สึกว่าเขาจะมาทั้งบนทั้งล่างนะฮะอ่ะงวดต่อไปเลยครับ งวดต่อไปนะครับอันนี้คือหน้าแรก อันนี้คือหน้าสุดท้ายนี่นะครับนี่ฮะนี่ฮะเขาชนกันที่ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่นะครับนี่ผมยังไม่ได้เขียนตัวนี้ว่าตัวเลขออกอะไรเพิ่งผ่านไปใหม่ๆอ่าเมื่อวานนี้เองนะฮะนี่ฮะ ตรงเนี้ยตัวชนไม่มาครับ นะฮะตัวชนไม่มามาตัวที่ไม่ชน นี่คือหกสี่สี่หกนี่เห็นไหมฮะนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะเนี่ยงวดเนี้ยคือ ผมก็ลงให้เพื่อนๆดูไปพลาดไปหน่อย นะฮะเนี่ยพลาดไปเพราะว่าตัวเนี้ย ฝั่งนี้เขาไม่มี เห็นไหมฮะ มันเลยไม่ชนแต่ ฝั่งหน้าแรกเนี่ยเนี่ยเป็นหน้าแรกเลยนะฮะ เขาจะให้ แม่นฝ่ามากทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับพอมาถึงงวดนี้งวดนี้มาเลยครับงวดนี้มาแล้ว งวดนี้มาแล้ว นี่ฮะ มาแล้ว นี่ฮะ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะขอให้เพื่อนๆแคปเอาไว้ดูนะฮะแคปเอาไว้ดูนะฮะนี่ฮะมาแล้วเนี่ยหน้าแรกเขาให้เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ สี่สาม สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ ห้าสาม ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์นะครับอ่าและหน้าสุดท้ายเนี่ยเขาให้นี่เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์สี่นะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะลงรายละเอียดเข้าไปอีกทีให้เพื่อนๆดูนะครับนะฮะ เป็นไปตามนี้เลยนะครับผิดถูกยังไงก็ตามนี้เลยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ